สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เรามาทำนายกันดีกว่าว่าเขายังรักเราไหมนะคะ โดยไพ่จะแบ่งออกเป็นใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม และใบที่สี่ค่ะ ขอให้เพื่อนๆตั้งสมาธิในการเลือกไพ่ค่ะ ค่ะ เรามาฟังคำทำนายกันก่อนเลย ในส่วนของใบที่หนึ่งอ่ะโหยังรักอยู่เลยค่ะ คือจริงๆอ่ะเขาพยายามยื่นหรือเสนอสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ รวมถึงให้ความรักความอบอุ่นกับคุณด้วย ดังนั้นลองเปิดใจนะคะ อาจจะมีเด็กมีอะไรมาชอบก็ได้นะ ในส่วนของใบที่สองนะคะ ใบที่สองเนี่ยเพิ่งมองว่าคือเขาคนนี้จะเป็นเน้นในเรื่องของการงาน ทำงานหาเงิน การขยายการเติบโต การพิจารณาในเรื่องของความรักที่มีการก้าวต่อไปข้างหน้าค่ะ ดังนั้นคนนี้อาจจะไม่ค่อย เอ่อไม่ค่อยอาจจะความใส่ใจอาจจะลดลดลงอ่าถ้าพูดถึงนะ แต่คือเขาก็อาจจะมีของมีของขวัญของฝากหรืออะไรเงี้ยบางทีซื้อมาให้ประมาณนั้นมากกว่านะคะ ใบที่สามค่ะ ใบที่สามเนี่ยเรียกว่าบางครั้งอะค่ะ ถ้าอยู่ห่างๆกันอะดี อยู่ใกล้กันแล้วมันร้อนนะคะ ดังนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยบางทีคนนี้อาจจะแบบว่าเจียวจ้าวอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่าโวยวายประมาณนั้นมากกว่านะคะ แต่ก็คือว่าเป็นคนที่จริงใจแล้วก็เปิดเผยค่ะ มาดูใบสุดท้ายค่ะ เรียกว่ารักไหมมันก็รักนะ เขาเรียกว่ามันผูกพันกันนะคะ กว่าที่จะคู่กันกว่าที่จะมากันได้ถึงระดับนี้นะคะ เรียกว่าค่อยๆสะสมความรู้สึก ค่อยๆสร้างฐานะสารหัสฐานะไปด้วยกันนะคะ ดังนั้นจริงๆก็มองว่ามีสามารถก็คือเอ่อเรื่องของเงินทองเรื่องอะไรต่างๆ คือเขาค่อยๆแบบว่าวางแผนในอนาคตดีอะค่ะ ถ้าพูดถึงนะ แต่จะไม่ค่อยได้มานั่งแบบว่าเอ่อคิดในเรื่องของใจเราเท่าที่ควร แต่จะเป็นในเรื่องของการที่ว่าทำยังไงให้คุณมีความสุขมีเงินมีทองประมาณนั้นมากกว่านะคะ ค่ะ ถือว่าดีหมดเลยนะชุดนี้นะคะ ก็ขอให้ชีวิตคู่ของทุกๆท่านเป็นดังไพ่นี้แล้วกันนะคะ ก็มีความสุขนะคะ มีเงินมีทองร่ำรวย แล้วก็ขอให้เจอความรักที่สมหวังทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ สนใจก็ดูดวงติดตามมาได้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ ที่เพจ YouTube TikTok ดูดวงผึ้งน้อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ